ในช่วง FIFA Day ที่ผ่านมาครับมีผลฟุตบอลหนึ่งคู่ที่ยิงกันถล่มทลายนะฮะก็คือฝรั่งเศสครับเจอกับยิบรอลตาร์ครับแล้วก็เป็นฝรั่งเศสที่เอาชนะไปได้ สิบสี่ ประตูต่อศูนย์ครับหลายคนสงสัยว่าชัยชนะแบบนี้นี่คือชัยชนะที่มากที่สุดติดสถิติของโลกหรือเปล่าในทีมชาติเจอกันนะครับแต่ปรากฏว่าคู่นี้ครับ สิบสี่ศูนย์ เนี่ยอยู่อันดับ หก เท่านั้นครับเพราะว่า top five เนี่ยสถิติผลแพ้ชนะที่มากที่สุดเนี่ยยิงกันถล่มทลายครับวันนี้เราจะพาไปดู top ห้าครับที่มีการแพ้ชนะมากที่สุดในโลกของฟุตบอลทีมชาติครับอันดับที่ห้าครับต้องย้อนกลับไปในปี สองพัน ครับเป็นเกมในทวีปเอเชียฮะระหว่างคูเวตครับเจอกับภูฏานครับซึ่งคูเวตเอาชนะไปได้ ยี่สิบ ประตูต่อศูนย์ครับนี่คือชัยชนะที่โอ้โหถล่มทลายเป็นสถิติของทีมชาติคูเวตเลยนะครับในปี สองพัน นะฮะ ยี่สิบศูนย์ โหดมากครับแต่ว่า ยี่สิบ ลูกนี้อยู่แค่อันดับที่ห้าครับอันดับที่สี่ครับเป็นทีมชาติเกาหลีเหนือครับเจอกับทีมชาติกวมนะฮะแล้วก็เป็นชัยชนะของเกาหลีเหนือครับเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์ในปี สองพันห้า ครับเกมนี้นักเตะฝั่งเกาหลีเหนือครับมีคนเดียวยิงได้ เจ็ด ประตูครับแล้วก็มีนักเตะถึง สี่ คนครับที่สามารถทำแฮตทริกได้ในเกมนี้ด้วยครับชนะไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ต่อศูนย์ครับอันดับที่สี่อันดับที่สามครับในปี สองพันหนึ่ง ครับออสเตรเลียเจอกับตองกาครับแล้วก็เป็นชัยชนะของจิงโจ้ฮะทัพจิงโจ้ออสเตรเลียครับเอาชนะไปได้ ยี่สิบสอง ประตูต่อศูนย์ครับนี่คือชัยชนะที่ท่วมท้นของออสเตรเลียแต่ว่าไม่ใช่ชัยชนะมากที่สุดนะครับเพราะว่ามากที่สุดเนี่ยมีมากกว่านี้ครับแต่ว่า ยี่สิบสองศูนย์ เนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับสามตลอดกาลของในนามทีมชาติที่เจอกันและผลสกอร์ห่างที่สุดนะครับอันดับที่สองครับย้อนกลับไปในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับเกมนี้เป็นการเจอกันของทีมไตฮิติครับเจอกับหมู่เกาะคุกนะฮะแล้วก็เป็นชัยชนะของไตติที่ถล่มเอาชนะไปถึงฟังให้ดีนะครับไปถึง สามสิบ ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนี่คือชัยชนะที่ถล่มทลายครับนอกจากนั้นครับหมู่เกาะคุกก็ลงเล่นในปีนั้นนะครับบางเกมก็แพ้ สิบหกหนึ่ง บ้าง สิบห้าศูนย์ บ้างแต่ว่าแพ้ให้กับไตติไปทั้งหมด สามสิบ ประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นเกมที่จารึกในสถิติของโลกใบนี้เลยครับแต่ว่า สามสิบ ลูกครับของไตติเนี่ยยังไม่ใช่อันดับหนึ่งครับเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของทีมชาติออสเตรเลียครับเขาเจอกับทีมอเมริกันซามัวนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนทวีปของเขานะฮะก่อนที่จะย้ายมาเล่นในเอเชียนะครับตอนนั้นออสเตรเลียครับในปี สองพันหนึ่งฮะเจอกับอเมริกันซามัวครับแล้วก็ถล่มเอาชนะไปได้ สามสิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์ครับนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นสถิติโลกครับที่ในนามทีมชาติเจอกันเองนะฮะแล้วก็ชนะขาดมากที่สุดครับด้วยจำนวน สามสิบเอ็ด ประตูนะฮะทำให้ผลฟุตบอลในช่วง FIFA Day ที่ผ่านมาครับฝรั่งเศสเอาชนะ สิบสี่ศูนย์ เนี่ยมันแทบจะไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสถิติโลกเพราะอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นออสเตรเลียทำไปได้ สามสิบเอ็ด ลูกนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ผู้แพ้ครับก็ได้ประสบการณ์ไปเต็มๆฮะหลายคนบอกว่าแพ้ขนาดนี้แล้วไปแข่งทำไมครับผมเชื่อว่าการแข่งฟุตบอลเนี่ยไม่ลงสนามมันทำให้ไม่รู้ครับว่าเราเนี่ยอยู่ในมาตรฐานเท่าไหร่ดังนั้นการลงสนามไปและการที่คู่แข่งเนี่ยที่เก่งมากๆเขาจัดผู้เล่นจัดเต็มเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติทีมอีกหนึ่งทีมอย่างเต็มที่นะครับไม่มีการออมมือให้ให้ รู้ว่าฟุตบอลเป็นประสบการณ์ที่ดีครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยอย่างเช่นฝรั่งเศสในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เข้ารอบไปแล้วนะแต่ว่าขนผู้เล่นลงสนามกันเพียบอองตวนกรีซมันน์เอ็มบัปเป้แล้วก็ถล่มยิบรอลตาร์ไป สิบสี่ศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติคู่แข่งนะครับไม่รู้ว่าสถิติโลกครับอันดับที่ ห้า ยี่สิบ กว่าประตูแล้วก็อันดับหนึ่ง สามสิบเอ็ด ลูกเนี่ยมันจะมีใครทำลายหรือเปล่าในสมัยนี้เพราะว่าสมัยนี้ฟุตบอลก็เริ่มทันขึ้นมาครับการจะได้เห็นชนะ สิบ กว่าลูกเนี่ยมันก็นานๆมาทีแต่ถ้าจะชนะ ยี่สิบ กว่าลูกขึ้นไปเนี่ยคงต้องรออีกหลายปีเลยครับก็อยากจะเห็นแบบนี้อีกแต่ว่าก็ขอเป็นนานๆทีละกันเพราะเห็นบ่อยมันอาจจะดูตลกตลกไปหน่อยนะฮะก็นี่คือสถิติที่เรานำมาฝากกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะฮะติดตามคลิปดีๆเรื่องเล่าฟุตบอลของบอลเต็มแม็กได้ทุกวันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ